สวัสดีครับ ก็ก่อนจะส่งงานก็ถือโอกาส นำผลงานมีดโบวี่มาให้ชมกันนะครับ สักหนึ่งเล่ม เล่มนี้จะเป็นงานมีดโบวี่นะครับ ขนาดใบมีด สิบเอ็ด นิ้วผลิตจากเหล็กผานไถนะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลครับผมด้ามไม้พยุง ใส่หมุดโมเสสนอก แปด มิลให้ หนึ่ง จุดนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมซองคายเด็กนะครับ ซองคายเด็กสีดำนะครับ กันสนิม ก็ งานจะล็อกแน่นๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาสั่งทำอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจจะสั่งทำเดี๋ยวช่างวัดจะทิ้ง ลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดที่ลิงก์ แล้วก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันในไลน์นะครับ เดี๋ยวจะส่งสเปคงานแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมให้ทางไลน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกัน ในคลิปสั้นๆสักหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะครับเป็นงานมีดโบวี่ขนาดใบมีด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สวยน่าใช้นะครับ งานมีประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ คมแตกคมบิ่นสามารถส่งกลับมาให้ ช่างวัดซ่อมให้ได้ตลอด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม นี่นะครับ สนใจสั่งงานกดลิ้งค์ทักไลน์นะครับ สวัสดีครับผม